พ่อวัยเจ็ดสิบเพิ่งมาอยู่กับลูกสาวได้ไม่ถึงสามเดือน แต่ทุกคืนลูกเขยกลับทำบางอย่างลับๆจนทั้งบ้านได้ยินเสียงจากใต้พื้นที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คืนหนึ่งพ่อได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงที่ไม่ใช่ของคนในบ้าน และความจริงที่ลูกเขยปกปิดไว้ กำลังจะลากทุกคนเข้าสู่สิ่งที่ไม่มีใครหนีได้ พ่อวัยเจ็ดสิบมาอยู่กับลูกสาวแค่สามเดือนแต่สิ่งที่ลูกเขยทำทุกวันกลับทำให้ทั้งบ้านน้ำตาไหล ลมเย็นๆพัดลอดเข้าบ้าน กลิ่นชื้นจากไม้เก่า ทำพ่อรู้สึกหนาวลึกเข้าไปถึงกระดูก เสียงฝีเท้าหนักๆของลูกเขย ดังก้องมาตามทางเดิน เหมือนกำลังเดินลากอะไรบางอย่าง พ่อยกสายตามอง เห็นเงายาวล้ำจากประตู สั่นเบาๆเหมือนมีลมวน ลูกสาวรีบยิ้ม เหมือนกลบอะไรบางอย่าง แต่รอยยิ้มก็แข็งตึงผิดปกติ พ่อเหลือบมองโต๊ะอาหาร มีจานวางไว้สามใบ แต่มีรอยด่างดำบนจานหนึ่ง เหมือนถูกไฟไหม้มาก่อน ทุกคืน ลูกเขยจะออกจากห้อง เดินไปหลังบ้าน เสียงเหมือนขูดพื้น ดังเป็นจังหวะ แกรก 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 พ่อพยายามถาม แต่ลูกสาวทำเพียงส่ายหน้า เหมือนกลัวคำตอบตัวเอง คืนนั้น พ่อได้ยินเสียงสูดลมหายใจแรงๆเหมือนคนโมโห ดังอยู่หน้าประตูห้องเขา ชิดจนได้กลิ่นเหงื่อเก่า กลิ่นเหมือนเหล็กขึ้นสนิม ไฟในทางเดินกระพริบ เงาใหญ่ของลูกเขย ทาบทับยาวจนถึงปลายเตียงพ่อ พ่อสะดุ้ง รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆแต่หลังคอ น้ำหนักมือกดลงบนบ่า ช้า แต่หนักขึ้นเรื่อยๆ พ่ออ้าปากจะร้อง แต่เสียงหาย คอแห้งผาก เหมือนถูกรีดเอาลมหายใจออก ทันใดนั้น ลูกเขยก้มหน้าเข้ามาใกล้ จนพ่อได้ยินเสียงลมหายใจหอบ และคำพูดสั้นๆ แผ่ว แต่ทำให้ร่างพ่อแข็งทื่อ พ่อรู้ ใช่ไหม แสงไฟวูบอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยบนแขนลูกเขย คล้ายรอยนิ้วใหญ่ บีบจนเป็นรอยช้ำเป็นวง พ่อเบิกตากว้าง เพราะรู้ว่า รอยนั้น ยังไม่ทันคิดให้สุด เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เหมือนมีคน เสียงบางอย่าง ดังมาจากใต้พื้น เหมือนมีคนกำลังข่วนไม้ ทีละเส้น ช้า แน่น จนบ้านสั่นเบาๆพ่อหันมองพื้น ลายไม้แผ่นหนึ่ง โป่งขึ้นนิดๆเหมือนมีอะไรดันจากด้านล่าง ลูกเขยขยับมือ กดบ่าพ่อแรงขึ้น นิ้วสั่น หายใจหอบ เหมือนฝืนอะไรบางอยู่ ดวงตาเขาแดงขุ่น เหมือนคนอดนอนเป็นอาทิตย์ แต่ลึกในแววตา มีประกายบางอย่าง เหมือนกำลังขอให้พ่อเข้าใจ เสียงครืด ดังอีกครั้ง แรงกว่าเดิม จนตะปูใต้พื้นดีดขึ้น เสียงแหลม เหมือนโลหะฉีก ลูกสาวตะโกนเรียกชื่อพ่อ จากปลายทางเดิน แต่น้ำเสียงสั่นจนจับคำไม่ได้ เธอไม่กล้าเข้ามา ยืนกำชายเสื้อ ใบหน้าซีด ร้องให้เงีย เหมือนรู้ว่าถ้าเธอเดินมา จะเกิดบางอย่างที่ห้ามเกิด พ่อสั่น เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง ทุกลมหายใจกลายเป็นเสียงหอบสั้นๆเหมือนอากาศในห้องถูกใครขโมยไปครื่อ ใต้พื้น เสียงเริ่มเปลี่ยน จากข่วน เป็นกระแทก ตึก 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 เหมือนกำลังเร่งให้ใครเปิดมันออกมา ลูกเขยก้มหน้า กระซิบชิดหูพ่อ เสียงแตกพร่า เหมือนคนพยายามกลืนสะอือ อย่าให้มันขึ้นมา ภาคห่อ คำสุดท้ายถูกกลืน เพราะพื้นใต้เท้าพ่อ ยุบลงนิดหนึ่ง เหมือนมีมือดันขึ้นมาแต่ส้นเท้า นิ้วเย็น แข็ง เหมือนกระดูกไม่มีเนื้อหัก พ่อสะดุ้งลากขาถอย แต่ลูกเขยคว้าไว้ สั่นทั้งตัว เหมือนกำลังกลัวมากกว่าพ่อหลายเท่า ไฟในบ้านดับวูบ เหลือเพียงแสงสลัวจากนอกหน้าต่าง เงาบางอย่าง ค่อยๆขึ้นมาใต้พื้น เงายาวผิดรูป บิดงอ เหมือนร่างที่เคยเป็นมนุษย์ ลูกสาวร้องลั่น แต่เสียงเหมือนถูกดูด เหลือแค่ลมแห้งๆเงานั้น เริ่มชูขึ้น ช้า แต่แน่น แขนยาวเหมือนลากได้ถึงปลายเตียง ปลายนิ้วแตะขาพ่อเบาๆเหมือนทักทายคนรู้จัก และทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส บ้านทั้งหลัง สั่นอีกครั้ง เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่เหมือนเสียงคน ไม่เหมือนเสียงสัตว์ เป็นเสียง เป็นเสียง เหมือนลมหายใจของคน แต่ลึก หนัก แผ่ว คล้ายลมจากโพรงอกที่ไม่มีปอดหลงเหลือ พ่อแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ตึก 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 เหมือนหัวใจพยายามวิ่งหนีจากร่าง ลูกเขยปล่อยมือจากบ่าพ่อ เหมือนถูกแรงบางอย่างดึง ไหล่เขาสะบัดไปด้านหลัง ตาเบิก เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่คอวอ เงาใต้พื้น ยกศีรษะขึ้น ช้า ค่อยๆโผล่พ้นร่องไม้ เสียงไม้แตกดังเป๊ะ จนลูกสาวปิดหู น้ำตาไหลพราก พ่อขยับถอย แต่ส้นเท้าสะดุดโต๊ะไม้ เสียงดังแกรก ทุกอย่างหยุดนิ่งชั่วขณะ แม้แต่เงาประหลาดก็หยุดการเคลื่อน เหมือนมันกำลังฟัง จับเสียง ดมอากาศ หาตำแหน่งของพ่อ เหมือนสัตว์ล่าเหยื่อที่ไม่ใช้ต่อ ลูกเขยกัดฟัน เสียงดังกรอด เหมือนฝืนแรงที่กดทับบนอกเขา เขาชี้ไปที่ประตู ปากขยับ แต่เสียงออกมาแค่ลมหยาบๆ เหมือนมีมือบีบคอแน่นจนพูดไม่ออก พ่อหันไปมองประตู มันไกลเกิน ไกลจนเหมือนขยับเท้าไม่ถึง เหมือนพื้นยืดออก ทุกอย่างช้า หนืด เหมือนฝันร้อ เงานั้น ยืดแขนขึ้นมา แขนยาวกว่าคนปกติ ข้อมือหักงอ ปลายนิ้วแหลม ดูเหมือนกระดูกยื่นออกมาไม่ปก มันลากปลายนิ้วไปตามพื้น เสียงเสียดไม้ ครืด ครืด แต่เสียงกลับดังคล้ายใบมีดเฉือ ลูกสาวทรุดลง ร้องไห้สะอื้น มือปิดปาก เหมือนเธอรู้ว่าเสียงร้อง จะทำให้สิ่งนั้นขยับเร็วขึ้น ลูกเขยยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงกับพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่มีบางอย่างในแววตา คล้ายความผิดที่เก็บซ่อนมานาน เหมือนเขาเป็นสาเหตุให้มันตามมาเจอครอบครับ เงาขยับอีกครั้ง เร็ว และใกล้กว่าเดิม จนพ่อเห็น เห็นว่าส่วนใบหน้าที่โผล่มา ไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงรอยแตกกลางหน้า เหมือนถูกฉีกออกทีละชิ้น ลมหายใจนั้น เป่าออกมาโดนหน้าแข้งพ่อ เย็นจนชา แต่กลิ่น กลิ่นเหมือนดินฝังศพ กลิ่นเปียกของร่างที่ถูกฝังไว้นาน จนไม่มีใครกล้าพูดถึง ลูกเขยกัดฟันจนเลือดซึม เขาเบี่ยงตัวมาขวางพ่อ แม้ขาจะสั่น แม้มือจะไร้แรง เหมือนเขารู้ว่า มันไม่ได้มาหาพ่อ แต่มาหาเข ใต้พื้น เงาอีกเงาหนึ่ง เริ่มขยับตามขึ้นมา ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่สอง สาม เสียงกระแทกพื้นดังระรัว จนบ้านทั้งหลังสั่นเหมือนกำลังจะถน พ่อคว้าแขนลูกสาว แต่เธอส่ายหน้า ร้องไห้หนักกว่าเดิม คำเดียวที่หลุดจากปาก ขาดห่วง สั่น เหมือนกลัวสุดชีวิต พอรู้ เรื่องแล้วใช่สระไม้มาลาย พ่อชะงัก ยังไม่ทันถาม เงาที่ใต้พื้น โผล่ขึ้นมามากกว่าเดิม เสียงหอบลึก ใกล้จน ใกล้จน พ่อได้ยินเสียงกระพือ เหมือนเนื้อแห้งๆ เสียดกันในความมืด เงาที่สอง โผล่หน้าออกมา หน้าแหว่ง ผิวเป็นสีหม่นเหมือนดินเปียก รอยแตกกลางกระบอกหน้า ขยับเหมือนกำลัง ยิ ลูกสาวสะอื้น ถอยจนหลังชนผนัง มือสั่นจนกำไม่อยู่ เธอมองลูกเขย สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าถา ลูกเขยหายใจแรง หน้าเขาเริ่มซีด เส้นเลือดข้างคอปูดออก เหมือนกำลังถูกบีบจากด้านใน เหมือนบางสิ่งกำลังกดดัน จากใต้พื้น จากอดีต พ่อรู้สึกถึงแรงลม เย็นจัด พัดจากช่องพื้นขึ้นมา พัดผ่านขา ผ่านเอว จนกระทั่งถึงต้นคอ เหมือนมือเย็นๆลูบขึ้นทีละนิ ลูกเขยกัดฟัน เสียงต่ำ สั่น เหมือนคนฝืนแรงอัดแน่นในอก ภาคออกไปอย่าอยู่ใกล้พาจากสายสระไม้มาลาย เขาไม่ทันพูด เงาตัวแรกพุ่งขึ้นจากพื้น เร็วผิดมนุษย์ แขนยาวลากพื้น เสียงดังกัน เหมือนลมจากช่องอุโมงค์ มันพุ่งมาทางลูกเขย แต่หยุดกึก ชิดหน้าเขาเพียงคืบ เหมือนกำลังสูดดม ราวกับจดจำกลิ่นของเขาอยู่ ลูกสาวร้องเสียงแหบ พ่อยื่นมือคว้าเธอ แต่เงาตัวที่สาม เอื้อมแขนยาวเฉียดมือพ่อ ปลายนิ้วแหลมเฉียดเสื้อ จนพ่อรู้สึกถึงแรงเย็นทิ่มผิด ลูกเขยชกพื้น เสียงดังปัง เหมือนเขารู้ว่าเสียงนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เงาเหล่านั้น ขยับช้าลงเพียงเสี้ยว แต่ครั้งนี้ พวกมันไม่ชะงัน พวกมันจ้องลูกเขยพร้อมกัน แม้ไม่มีดวงตา แต่พ่อรู้สึกได้ เหมือนแรงมืดกำลังพุ่งเข้าหาเขา เพราะสิ่งที่เขาเคยทำ เพราะอดีต ที่เขาไม่เคยบอกใคร ลูกสาวสะอื้น คุกเข่าลง พูดเสียงสั่นขาด เหมือนลมจะหมดจากปอด พ่อเขาไม่ได้ตั้งสระไอไม้ม้วนมัน เกิดขึ้นเพราะ เงาตัวหนึ่ง เงยหน้า มุมปากฉีกขึ้น เหมือนกำลังขำ พ่อถอย หัวใจเต้นจนเหมือนจะหลุด แต่ขากลับหนัก เหมือนมีอะไรจับข้อเท้า ล็อกไว้กับพื้น ใต้พื้น ยังมีเสียงอื่น เสียงเหมือนเล็บหลายสิบอัน ขูดไม้พร้อมกัน แหลม ดัง ไต่ขึ้นมาทีละชั้น เหมือนกำลังปีนขึ้น ทั้งหมด ไม่ใช่แค่สาม ไม่ใช่แค่ ลูกเขยหลับตา เหมือนยอมรับอะไรบางอย่าง เนื้อที่ใบหน้าเขาตึง เหมือนกลั้นความกลัวสุดชี ภาคเขามาเอตามที่ผมเค ประโยคยังไม่ทันจบ พื้นตรงหน้า แตกออกอีก เศษไม้กระเด็น เงาร่างใหม่โผล่ขึ้นมา ร่างใหญ่กว่า แขนยาวกว่า เสียงหายใจหนักกว่า เหมือนผู้นำพวกมัน มันยื่นหน้า เข้าใกล้ลูกเขย จนปลายรอยแยกบนหน้า แทบจะชนปลายจมูกเข พ่อยกมือ สั่น จะดึงลูกสาวหนี แต่ลมเย็นเฉียบ พัดจากด้านหลัง เหมือนมีใครอีกคน ยืนอยู่ข้างหูพ่อ ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายสระไอไม้ม้วน เสียงกระซิบ เบามาก แต่ชัด ชัดจนพ่อขนลุกทั้งหลัง ไม่ใช่แค่เข ที่ติดค้าง พ่อชะงัก เลือดในกายเย็นวาบ เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงคนในบ้าน ไม่ใช่เสียงของเงา มันเป็นเสียง ตอนจบของเรื่อง เสียงนั้น เสียงกระซิบที่พ่อได้ยิน ดังชัดขึ้น อบอวลอยู่ในหู เหมือนมาจากทั้งใกล้และไกลในเวลาเดียวกัน พ่อค่อยๆหันกลับ แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงามืดสลัว ลอยอยู่ใกล้ผนัง เหมือนซากของความทรงจำที่ยังไม่หลุดไปไหน ลูกเขยยืนกำมือแน่น ร่างสั่น ใบหน้าทั้งกลัวทั้งยอมรับ ราวกับรู้ดีว่าหนีไม่ได้อีกแล้ว พ่อยืนตรงกลาง ระหว่างเงามืดกับลูกเขย หัวใจเต้นแรง แต่สายตาเต็มไปด้วยความสงบประหลาด เหมือนคนที่เพิ่งเข้าใจอะไรบางอย่าง พ่อสูดลมหายใจ ช้า ชัด หนักแน่น พอแล้ว พ่อพูด เสียงเดียว แต่ดังก้องไปทั้งบ้าน เหมือนลมหยุด เหมือนเงาหมดแรงในทันที เงาร่างใหญ่ หยุดขยับ แขนที่ยื่นออกมา ลดลงทีละน้อย เหมือนฟังคำนั้น เหมือนยอมรับ พ่อเดินไปหาลูกเขย วางมือบนไหล่เขา เพียงเบาๆ คนเราพลาดได้ แต่ต้องกล้ายอมรับ เพื่อให้สิ่งที่ตามมา ได้ไปพักเสียที น้ำตาลูกสาวไหลเงียบๆ เธอเข้าไปกอดทั้งสอง เหมือนกลัวจะเสียใครอีก ลูกเขยคุกเข่า ร้องไห้ พูดคำขอโทษ ที่เขาไม่เคยพูดมาตลอดสามเดือน คำที่กักไว้ในใจนานเกินไป ใต้พื้นบ้าน เสียงทั้งหมดค่อยๆจางหาย เงาที่โผล่ขึ้นมา ถอยกลับ เหมือนละลายเป็นควันดำ แล้วค่อยๆหายไปกับอากาศ ไม่มีเสียง ไม่มีแรงอาฆาต ราวกับพอใจในคำยอมรับนั้น ไฟในบ้านติดขึ้นเอง สว่างอุ่น เหมือนทุกอย่างกลับคืนสู่เดิม เหมือนบ้านหายใจได้อีกครั้ง ลูกเขยเงยหน้า น้ำตาไหล สั่น แต่โล่ง เหมือนภาระหนักที่ติดตามเขามานาน เพิ่งได้หลุดออกไปเต็มๆ พ่อยิ้มบางๆ สั่นเล็กน้อย แต่สงบ แค่กล้าเผชิญหน้า ก็ไม่มีอะไรต้องตามมาอีกแล้ว ลมอุ่นพัดเข้าบ้าน กลิ่นดินชื้นหายไป บรรยากาศกลับเงียบสงบ อย่างที่มันควรจะเป็น คืนนั้น ทั้งสามคน นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน เงียบ แต่ไม่อึดอัด เป็นความเงียบ ที่เหมือนการเริ่มต้นใหม่ และตั้งแต่คืนนั้น ไม่มีเสียงใดๆใต้พื้นบ้านอีก ไม่เงา ไม่ลมหายใจ ไม่ความหวาดกลัว เหลือเพียงบ้านหลังเดิม ที่เต็มไปด้วยความหมายใหม่ เรื่องจบลง ด้วยความสงบ ที่ทุกคนเฝ้ารอมานาน และท้ายที่สุด ต่างก็ได้มันกลับคืนมาแล้ว